สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ โรเจอร์ยกย่องฟอร์มลูกทีมพลิก สี่ ประตู คว้าชัยยูโรปาลีก โดยเบรนดอน ร็อดเจอร์กล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของลูกทีมหลังแซงกลับมาเอาชนะมาสปาร์ตักมอสโกนะฮะ ไป สี่ต่อสาม ทั้งที่ถูกเจ้าถิ่นนั้นออกนำไปก่อน ศูนย์ต่อสอง ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สาม โดยเลสเตอร์โดนเจ้าบ้านสปาร์ตักมอสโกออกนำไปก่อน สอง ประตูจากทางอเล็กซานเดอร์โซโบเลฟกับทางจอร์แดนรักสัน แต่ก็ทวงกลับมาได้รวดเดียว สี่ ประตู จากทางแพทสันดาก้ากองหน้าชาวแซมเบีย โดยก่อนที่ช่วงท้ายเกมโซโบเลฟจะยัดไล่ยิงไล่มาเป็น สามต่อสี่ แต่ก็ไม่ทันแล้ว จบเกมเลสเตอร์ซิตี้คว้าชัยนัดแรกในเกมยูโรปาลีกเก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จ นั่นว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ผมภูมิใจกับทีมเป็นอย่างมากเลยนะ เราปลุกตัวเองขึ้นมาจากหลุมจากการตามหลัง สอง ประตูในครั้งนี้ เราโชคร้ายที่กับประตูแรกที่มีการฉลับประตูที่สอง เรามอบของขวัญให้กับพวกเขา แต่เกมนี้เรามีการสร้างสปิริตมาตลอดช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้ในการที่พยายามสู้ต่อไป และนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่ณเวลานี้ ครึ่งหลังเรามีความกดดันมากยิ่งขึ้นในเกมของเรา และมันก็มอบโอกาสที่ยอดเยี่ยมให้กับเรา ดังนั้นมันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมในท้ายที่สุดแล้ว ช่วงที่เราตามหลังอยู่ ศูนย์ต่อสอง เกมมันยากจริงๆนะ เราเล่นได้ไม่ดีพอ พวกเขาเล่นเหมือนที่เราคาดการณ์กันเอาไว้ก่อนเกม วิ่งกดดันไล่บี้เราจากด้านหลัง ตลอดทุกคนก็เข้ามาบีบเรา เข้ามาแย่งบอลทุกจังหวะของเรา หลังจากนั้นเราเล่นอย่างดุดันขึ้นเล็กน้อย เราเริ่มวิ่งเข้าไปข้างหน้าโดยไม่มีบอล และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการจ่ายบอลกันได้ดีขึ้น มิดฟิลด์สามคนในครึ่งหลังของเรานั้นทำได้ดีกว่ามากเลยนะ พวกเขาคุมเกมได้เล่นได้อย่างดุดันในเกม และเรานั้นดูเป็นทีมที่ดีขึ้นมากเลย และก็เล่นโดยมีพลังมากยิ่งขึ้นในครึ่งหลัง โรเจอร์ได้กล่าวชมแพทสันดาก้าที่โชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงนะฮะ ยิงคนเดียว สี่ ประตูในเกมนี้ ทำให้ดาก้าเป็นผู้เล่นคนแรกของเลสเตอร์ ที่ทำได้ สี่ ประตูในเกมเดียวในรอบ หกสิบสาม ปี นับตั้งแต่ที่ดีแร็กไฮทำได้ในเกมกับทางแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าห้าแปด เขาทำได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะกับการทำได้ สี่ ประตูในเกมเกมเดียว ลูกแรกเขาทำไม่ดีจริง และตอนนั้นต้องทำประตูก่อนหน้านั้นในช่วงพักครึ่ง ฉะนั้นในช่วงครึ่งหลัง เคเดซี่ก็ครอสบอลให้กับทางแพทสันดาก้า จบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาด เราเคยเห็นเขาทำได้ในตอนซ้อม ทั้งเท้าซ้าย เท้าขวา เขาทำได้อย่างนิ่งมากๆเลยนะ เราต้องการสิ่งนั้นจากเขาในเกมวันนี้ โรเจอร์คนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ กดแฮตทริกใน เก้า นาที ดาก้าแข้งเลสเตอร์ซิตี้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เพียบเลยนะ โดยแพทสันดาก้ากองหน้าทีมเลสเตอร์ซิตี้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกได้อย่างระบือลือลั่นนะฮะ จากการใช้เวลาเพียงแค่ เก้า นาที จากการกระทุ้งแฮตทริกในเกมบุกพิชิตสปาร์ตักส์มอสโกไป สี่ต่อสาม เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาโดยนัดที่เดอะฟ็อกนะฮะยกทัพไปเล่นในแดนหมีขาวเป็นหนแรกของสโมสร ทีมของกุนซือเบรนดอน ร็อดเจอร์เสียท่าให้กับทางเจ้าบ้านก่อนถึง สอง ประตู และก็ออกหน้าอาการน่าเป็นห่วงอย่างหนัก แต่ก็มาได้ดาก้าแผงฤทธิ์เหมาคนเดียวยิง สอง เม็ดตามตีเสมอได้ อย่างไรก็ดีไม่เพียงเท่านั้น ดาวเตะชาวผิวสียังสร้างความมือฮาเข็นเพิ่มอีก สอง ประตู รวมแล้วเป็น สี่ ประตู พาทีมบุกเก็บ สาม แต้มได้ในท้ายที่สุดจากการชนะไป สี่ต่อสาม นัดเมื่อคืนนี้ และจากการผลงานดังกล่าวก็มีการเปิดเผยแล้วว่าดาก้าเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ของฟุตบอลรายการนี้ไปแล้ว เนื่องจากใช้เวลา เก้า นาทียิงได้ถึง สาม ประตู เป็นการใช้เวลาที่น้อยที่สุดโดยที่ไม่เคยมีพ่อค้าแข้งรายไหนทำมาได้ก่อนเลยนะ โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งสำหรับผมในราว สองถึงสาม วันที่ผ่านมา มันเป็นความพยายามที่ดีของทีม ผมมีความสุขที่ได้ช่วยทีม ไม่มีอะไรที่น่าเบื่อสำหรับทางเลสเตอร์อีกต่อไปแล้ว แฟนบอลยอดเยี่ยมมาก ผมรักทีมนี้ ผมกำลังสนุกกับเวลาของผม ผมต้องการพัฒนาต่อไป ขณะเดียวกันดาก้ายังครองสถิติเป็นนักเตะคนแรกของ The Fox ที่ยิงแฮตทริกได้ในถ้วยของยุโรป และก็เป็นดาวเตะแซมบ้ารายแรกที่สร้างผลงานแบบเดียวกันนี้ได้ในระดับสโมสรของทั่วยุโรป โดยไม่นับรวมเกมในเกมคัดเลือกในครั้งนี้ และแน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นเป็นขุนพลทีมสุนัขจิ้งจอกรายแรกเช่นเดียวกันที่ตะวันได้ สี่ เม็ดในเกมเดียวในทุกรายการ นับตั้งแต่ดีร็อกไฮเคยทำได้ในเกมบู๊กับทางแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ทางนี้ดาก้าดาวยิงแซมบ้าไว้สามปีรายนี้เพิ่งย้ายจากทางเรดบูลซัสโบนะฮะในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณราว หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทกันเลยทีเดียว ดาก้าโหดเหมาสี่ประตูเลสเตอร์พลิกนรกแซงดับสปาร์ตักซิลชัยนัดแรกในศึกยูโรปาลีก โดยแพทสันดาก้าดาวยิงชาวแซมเบียสุดโหดเหมาคนเดียวสี่ตุงพาเลสเตอร์ซิตี้พลิกกลับมาเอาชนะสปาร์ตักส์มอสโกแบบสุดมันทั้งที่โดนนำไปก่อน สอง ประตูทำให้ทีมของเบรนดอน ร็อดเจอร์คว้าชัยนัดแรกในศึกยูโรปาลีกได้สำเร็จขึ้นไปรั้งที่สองของกลุ่ม ซี ศึกฟุตบอลยูโรปาลีกประจำกลุ่มกลุ่ม ซี ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่สนามออกคริติเย่อารีนาระหว่างสปาร์ตักส์มอสโกรองจากฝูงของกลุ่มพบเลสเตอร์ซิตี้บ๊วยของกลุ่มมีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นโดยเบรนดอน ร็อดเจอร์กุนซือจิ้งจอกสยามเกมนี้จะทัพเต็มสูบดรอปเพียงแค่เจมี่ วาร์ดี้เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นและก็ส่งคู่หน้าอย่างทางเพชรสันดาก้าและก็เคเดซี่อิเฮนาโซลงล่าตาข่ายโดยมีเจมส์ แมดดิสันคอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังในครั้งนี้ โดยครึ่งแรกเล่นมาได้เพียงแค่ ห้า นาทีเป็นสปาร์ตักที่ได้ทักทายก่อนนะฮะเมื่อทางไอตันลูคัสลากจากซ้ายตัดเข้ากลางแล้วก็กดด้วยขวาแต่บอลไม่ตรงกรอบซะอย่างนั้นหลังจากนั้นเลสเตอร์ได้โอกาสบ้างจากจังหวะสวนกลับเมื่อทางเจมส์ แมดดิสันยกบอลให้กับทางแพทสันดาก้าหลุดไปกดด้วยซ้ายแบบไม่จับในเขตโทษแต่บอลก็ไม่ตรงกรอบ อย่างไรก็ตามสิบนาทีต่อมาอเล็กซานเดอร์โซโบเรฟตั้งป้อมปั่นด้วยขวาหน้าเขตโทษบอลไปฉลับดานิเอลอาร์มาตี้เปลี่ยนทางเข้าประตูไปให้สปาร์ตักขึ้นนำเลสเตอร์เป็นต่อศูนย์ เลสเตอร์เดินหน้าบุกใส่อย่างหนักทวงประตูคืนนาทีที่สิบหกนะฮะเมื่อทางยูริติเลมองตั้งป้อมกดด้วยขวาหน้าเขตโทษไปติดเซฟอเล็กซานเดอร์มัสซิเมนโกปัดมาเข้าทางปืนของเจมส์ แมดดิสันโดยมีเวลาได้บรรจงด้วยขวาแต่บอลดันข้ามคานออกไป แม้เลสเตอร์จะเป็นฝ่ายครองบอลบุกใส่อย่างหนักแต่จังหวะสุดท้ายไม่เฉียบคมมากพอจนนาทีที่สิบสี่นะฮะวิกเตอร์โมเสสกระชากหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษและก็จ่ายเรียดไปที่หน้าปากประตูให้จอร์แดนลักสันยิงจ่อๆแบบไม่จับส่งบอลตรงตาข่ายให้กับทางสปาร์ตักนำห่างไปเป็นสองต่อศูนย์ ถึงนั้นก็ตามทีสองที่ถัดมาเลสเตอร์ตามตีไข่แตกได้ทันทีไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองเมื่อทางเคเดซี่เฮนาโซแทงทะลุช่องจากทางเพสันดาก้าหลุดเดียวยิงผ่านมือของอเล็กซานเดอร์มัสซิเมนโกเข้าประตูไปและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาต่อกันที่ครึ่งหลังเริ่มมาได้เพียงแค่สามนาทีเลสเตอร์ได้ตามตีเสมอเป็นสองต่อสองจากทางคิเดซี่อิเฮนาโซหลุดมาในเขตโทษก่อนจะปาดเปรียดกลับมาที่หน้าปากประตูให้เพสันดาก้ายิงจ่อๆเข้าประตูไปอีกครั้ง เท่านั้นยังไม่พอนะฮะอีกแค่ห้าที่ต่อมาจิ้งจอกสยามก็มาได้แซงขึ้นนำเป็นสามต่อสองจนได้จากทางเจมส์ แมดดิสันแทงทะลุช่องให้กับทางเพสันดาก้าคนเดิมหลุดเดี่ยวไปซัดด้วยซ้ายเน้นๆส่งบอลตรงตาข่ายพร้อมกับเป็นแฮตทริกของดาวยิงของดาวยิงทีมชาติแซมเบียในเกมเกมนี้ อย่างไรก็ตามช่วงท้ายเกมนาทีที่แปดสิบหกนะฮะสปาร์ตักเนี่ยไล่มาเป็นสามต่อสี่เมื่อทางวิกเตอร์โมเสสหลุดไปถึงสุดเส้นหลังแล้วและก็ปาดเข้ากลางกับทางอเล็กซานเดอร์โซโบเรฟพุ่งเข้ามาช้าจ่อๆส่งบอลตรงตาข่ายอีกครั้ง เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมเลสเตอร์ซิตี้บุกเอาชนะสปาร์ตักมอสโกไปสี่ต่อสามคว้าชัยนัดแรกขึ้นไปรั้งจ่าฝูงของกลุ่มได้สำเร็จ ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงสนามนัดเมื่อคืนนี้ทางฝั่งสปาร์ตักมอสโกนั้นก็มาในระบบ สามห้าสอง ได้แก่อเล็กซานเดอร์ มักซิเมนโต นิโคลาย รัชกันซอฟ มูซาเอล ชิโช จอร์จี้ ชิคิยา วิกเตอร์ โมเสส รุสัน ลิสวินอฟ โรมัน ชอปนิน ไอตัน รูคัส เซริม คาน บาคาเยฟ จอร์แดน บรักสัน และก็อเล็กซานเดอร์ โซโบเลฟ ส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับมาในระบบ สามสี่หนึ่งสอง ก็ได้แก่ แคสเปอร์ ชไมเคิล คักสลาชูยุนชู จอห์นนี่ อีแวน เดนิเอล อาร์มาตี้ ริคาโด เปเรล่า จูริติเลมอง เจมส์ เมดิสัน บูบาการี ซูมาเล่ ลุค โชมัส เคเดซี่ เฮนาโซ และสุดท้ายก็คือแพทสัน ดาก้าคนนี้นั่นครับ และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ก็จบแล้ว ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ